มันสิคืออยู่บ่เอา รถมาขุดดินขุด สระขุดหยังมันสิเสียหายเสียหน้าเต็มซื่อๆติสมัยแต่ก่อนก็พ่อแม่พาเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินนั่น ก็ยังได้กิน
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายบุญเติมเชิดลำ อยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ด บ้านสโนน้อยหมู่ที่เก้าตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เข้าร่วมโครงการพื้นที่โคกหนองนาจำนวนสามไร่ก่อนที่ผมจะร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนี้นะครับผมก็ได้รับ แรงต้านทานจากครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคุณแม่นะครับ แม่ผมก็ไม่มานาเลยนะครับเหมือนว่าแกไม่อยากเห็นแกรับไม่ได้นะครับ พอผ่านไปปีหนึ่งนะครับเข้าช่วงปีที่สองนะครับผมก็เริ่มให้คุณแม่มานะครับต้นไม้ก็เริ่มเขียวนะครับ พอแกมาดูนะครับแกก็เห็น ต้นไม้นะครับทำให้แกมีมีรอยยิ้มขึ้นนะครับเพราะว่าเห็นต้นไม้สีเขียวเราก็เริ่มมีกำลังใจ พระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับในพระองค์ถึงถึงเน้นกิจพอเพียง ผมก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับไม่ได้ละ เราต้องสืบสานงานของท่านนะครับเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารจัดการพื้นที่โคกหนองนาของผมนะครับในจำนวนสามไร่สัดส่วนหนึ่งต่อสองนะครับก็จะแบ่งเป็นโคกหนองนาบริเวณโคกก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ จะมีต้นกล้วย นะครับ มีต้นกล้วยต้นต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ก็ผมจะเลือกเอาต้นไม้ที่โตเร็วนะครับอย่างเช่นประดู่นะครับ แล้วก็กระถินเทพา แล้วก็จะเป็นยางนานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นยางนา นะครับก็จะทำให้ พื้นที่เต็มเร็วนะครับมองเป็นป่านะครับแล้วก็จะมีไม้แดงนะครับ ไม้แดงนี้จะโตเร็วมากเลยนะครับ เหมาะกับดินเหนียวนะครับ แล้วก็พยุงนะครับพยุง นี้ก็จะเป็น ไม้ที่โตเหมาะกับดินเหนียวดินดินสมองนะครับ ก็จะไม่มี ข้างล่างก็จะไม่มีปุ๋ยอะไรแต่เขาสามารถที่จะโตได้นะครับพยุงนะครับ สามปีครับเข้าปีที่สามนะครับไม้สักสองปี นะครับก็เป็นไม้ที่โตเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่ไม่มีปุ๋ยนะครับหนองน้ำบ่อที่หนึ่งนะครับก็ ในความลึกอยู่ที่หกเมตรนะครับก็เก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับขอบบ่อนี้ผมจะปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็ตามด้วยหญ้าแฝกนะครับ เพื่อที่เราจะเกี่ยวนะครับเอามาคลุมดินนะครับให้เกิดความให้เป็นปุ๋ยนะครับ มีไส้เดือนอันนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ดินของเรานะครับก็จะเป็นดินเหนียวนะครับเมื่อผมตัดหญ้าแฝกแล้วเอามาคลุมดินก็จะมีไส้เดือน นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้โตโตโตเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลยนะครับ ครับหนองหนองนี้นะครับ ผมก็จะมีมีปลาอยู่ สามชนิดนะครับ ก็จะเป็นปลา นะครับ ปลาดุกแล้วก็ปลากดเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาหมอเทศ ก็ พามาชมนะครับ ในส่วนของนานะครับ ที่มีขนาดพื้นที่ หนึ่งงานกว่าๆนะครับ ก็จะข้างๆนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ ในคลองไส้ไก่นี้ก็จะเป็น ปลาธรรมชาตินะครับ ครับผักที่ผมปลูกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เป็นผักไม้ไม้ป่านะครับ ไม้ยืนต้นก็จะเป็นขี้เหล็กนะครับ อันนี้คนในชุมชนของผม สามารถมาเก็บได้นะครับ ก็คือเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ มาที่โคกนี้ก็ต้องมีของที่ติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้เหล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นปลีกล้วยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ก็ บางครอบครัวก็มาทำกิจกรรมที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการ พาเด็กๆมาศึกษาเรียนรู้นะครับ ในการปลูกต้นไม้ นะครับ แล้วก็ ทำนานะครับ
อ่าน้องหญิงตักเลยตักเลยลูกตักเลย
เพราะว่า โคกหนองนาของเราให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ในชุมชน ให้ศึกษากันครับ ศึกที่ผมได้ทำโคกหนองนานะครับ ผมไม่ได้หวังว่า รวยนะครับ ผมทำแค่ มีพออยู่พอกินนะครับ พ่อแม่พี่น้องมีความรักความสามัคคีคนในชุมชน มีการเอื้อ ต่อคนในชุมชนนะครับ ตามมีความรู้สึกจังไดที่ผมเฮ็ดโคกหนองนา
มันก็ดีอยู่งามอยู่ดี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  ดีหมดทุกอย่างอ่ะนะ
แม่นบ่
แม่น
<laughs>